คุณพ่อของดิฉัน นั้นพูดหมายในมุมมอง ว่าเจ้าเห็นโทษของ แม่ผัวพ่อผัวสามี ของเจ้าแล้วอย่าเฝ้า กล่าวณภายนอกเรือนนี้ เพราะไฟอื่นไม่มี เช่นไฟชนิดนั้นเลย ข้อนั้น ยกไว้ก่อน พ่อเธอสอนโดยเอื้อนเอ่ย ว่าไฟนอกอย่าเลย ไม่พึงให้เข้ามาใน เมื่อไฟ ในเรือนดับ จะไม่รับไฟนอกให้ เข้ามาใช้ภายใน หรืออย่างไร กุดุมพี กุดุมพีถามนางว่าอย่างนั้น หรือแม่วิ สาขาบอกมาสิ ความจริงนั้นเป็นอย่างไร คุณพ่อ ของดิฉัน พูดดังนั้นมีความหมาย ว่าถ้าหญิงหรือชาย ในบ้านใกล้ เรือนเคียงกัน ของเจ้า พูดโทษชั่ว ของแม่ผัวพ่อผัวนั้น และสามีจำนัน เจ้าอย่านำคำที่ชน เหล่านั้น พูดมาพูด ปูดในเรือน แม่พ่อตน อีกว่า คนชื่อโน้น กล่าวโทษของพวกท่านแล เพราะขึ้นชื่อว่าไฟ จะร้อนได้เหมือนไฟแต่ ไฟเช่น นั้นจะแผ่ ความร้อนยิ่ง ย่อมไม่มี นางวิสาขาได้พ้นโทษไปเพราะเหตุนี้ ฉันใดในคำที่ เหลือ ก็ฉัน นั้นเหมือนกัน อธิบายความหมาย ในโอกาส อื่นเหล่านั้น พึงทราบตามคำบรรยายต่อไป ดังนี้แล ก็คำที่บิดาของนางว่าควรให้แก่ ชนที่ให้ ที่แท้ ท่านเศรษฐีกล่าวหมายเอา ว่าควรให้คนให้ ที่ยืมไปแล้วคืนเท่านั้น แม้คำ ว่าแม่เจ้า ไม่ควรให้ แก่หมู่คน ที่ไม่ให้ เศรษฐีกล่าว หมายเอาว่าไม่ควรโอน ให้แก่ผู้เป็นคน ที่ยืมแล้ว ไม่ส่งคืน แม้คำว่าควรให้ แก่คนไม่ ให้คนอื่น ทั้งคนที่ให้คืน หมายถึงญาติ ที่มา มิตรสหาย มิตรยาก จนขอยืมไป เขาอาจ ให้ คืนแม้จน หรือไม่ อาจคืนวนก็ตามควร ให้นั่นแหละ ขอถวายความน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระ มหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณ พระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย มีสุริยันคำปาเป็นต้น วันนี้รายการ ธรรมทัศน์ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุวปท.2 จังหวัดเชียงใหม่ เวลา 7:30 น.ไปจนถึง 8 นาฬิกา ตอนนี้ก็ขอต้อนรับ ท่านอาจารย์สุริยันคำปาวัดพระธาตุดอยสุเทพ FC ตัวจริง <laughs> กราบนมัสการครับพระอาจารย์ เมื่อวานไปเยี่ยมพระอาจารย์วิษณุครับ ท่านไม่สบายครับ นอนแอดมิดอยู่ที่ตึกสงฆ์ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ นี่ก็ โอ้อาจารย์มหาวิษณุ วัดเจ็ดลิน โอ้ไม่สบายขอ ให้ หาย จากโรคภัยไข้เจ็บเร็วๆเด้อได้กลับมาที่ วัด โอ้ขอบคุณมากท่าน FC ตัวจริงสุริยันคำปาได้แจ้งมา ก็ขอเอาใจช่วย ขอให้ หายเร็วๆออกจากโรงพยาบาล และตอนนี้ก็ เข้ามาสู่เนื้อหาสาระ ของรายการ ธรรมทัศน์ ตอนนี้ยังอยู่ใน เรื่องเดิมคือเรื่องนางวิสาขา ซึ่งก็ถือว่ายาวมาก คงไม่แพ้ วิทูดภะและ นางพระนางสามาวดี ตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหน เมื่อวานนี้ก็ เรามาถึงตอนที่ นางวิสาขา ได้อธิบาย ใจความแห่ง คำโอวาทนะ คำโอวาทของพ่อ คือธนญชัยเศรษฐี ที่ให้แก่ ธิดาคือนางวิสาขา พอ แพ้ ใจความเรื่องกินบุญเก่าแล้วเนี่ย แพ้ความเรื่องกินบุญเก่าแล้ว นางวิสาขา ถามต่อ เศรษฐีก็บอกว่าอันนี้ยอมแพ้ ไม่มีโทษ โทษหายไปแต่ว่า พ่อของเธอเนี่ย เศรษฐีธนญชัยเนี่ย ได้ให้โอวาท10 ข้อ ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ ขอให้ ชี้แจงอธิบาย ว่าเป็นยังไง ไฟใน ไม่ให้นำออกไฟนอกไม่ให้ นำเข้ามาเนี่ย ถ้า ไฟในไม่ให้ออกก็เราจะช่วยเหลือชาวบ้าน ที่อยู่ใกล้เคียงที่ได้รับความทุกข์ยากลำบากเช่น ไฟไหม้น้ำท่วมอะไรเนี่ยเราจะได้ เอาไฟออกไป ช่วยเหลือเขาไม่ได้หรือ และนางวิสาขาก็ตอบว่าที่ พ่อของดิฉันได้ ให้โอวาทมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น ไม่ได้หมายถึงเรื่องของการนำที่จะเอานำไฟไปช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ที่กำลังทุกข์ยากลำบากอยากจะได้ไฟอยากจะได้น้ำไปใช้ เช่นไฟฟ้าหรือไม่ก็ไฟ ฟืนนี่แหละ ก็ออกไม่ได้ใช่ไหม นางวิสาขาก็เลยบอกว่าไอ้ที่ไฟในไม่ให้นำออกนั่นน่ะ หมายถึงว่า เมื่อ เห็นโทษของพ่อผัวแม่ผัวหรือสามีแล้วเนี่ย ความผิดพลาดอะไรต่างๆภายในบ้านเนี่ยไม่ควรนำออกไปพูด ไม่ได้หมายถึงไฟที่ ก่อหุงต้มนั้นไม่ใช่อันนั้น เศรษฐีก็ยอมเหมือนกันโอ้อย่างนั้น เหมือนกับที่ว่ากินของเก่าเนี่ยก็ยอมนะเศรษฐีก็ยอม คือมันหมายความว่า เนี่ย เจ้าเห็นโทษของ ว่าเจ้าเห็นโทษของ แม่ผัวพ่อผัวสามี ของเจ้าแล้วอย่าเฝ้ากล่าวณภายนอกเรือนนี้ เพราะไฟอื่นไม่มีเช่นไฟชนิดนั่นเลย เราบอกว่าที่ว่าไม่ให้ไฟนำออกไปเนี่ย เพราะว่าไม่ให้เอาความผิดพลาดของพ่อแม่ โทษอะไรต่างๆที่มีที่ทำผิดเนี่ย ไปพูดกับคนอื่นฟังนอกบ้าน อันนี้คือความหมายที่ว่าไฟในไม่ ควรนำออก เพราะว่ามันเป็นโทษหนัก เรื่องไฟแค่นั้น จะเป็นโทษ ตลอดกับตลอดกันเลยว่างั้นนะ <laughs> อ้าว โอ้ขอต้อนรับพี่เนติ กราบนมัสการครับอาจารย์ ที่เขตราชบูรณะกทม เช้าวันนี้28 องศาโอ้โห28 องศาก็ยังถือว่าสูงกว่าที่เยอรมัน เยอรมันตอนนี้ก็6 องศา แต่สูงสุดนะ17 องศา ต่ำสุดแค่4 องศา วันนี้ ซึ่งไปข้างนอกมาวันนี้ ไปร่วมงานมหาสงกรานต์ ที่วัดพุทธปิย วราราม ที่แฟรงก์เฟิร์ต โอ้วันมหาสงกรานต์ก็ยิ่งใหญ่ มีนิมนต์พระมา16 วัด รวมทั้งวัดพระธาตุดอยสุเทพเหล่านี้ด้วย ก็มีการแห่นางสงกรานต์ ลูกพญานาคด้วยสองนาค <laughs> ลูกพญานาคนะ ก็มีขบวนกลองยาว แล้วก็มี การฟ้อนการรำนางรำทั้งหลายนี่โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย คนนี่มากันเป็นจำนวนมาก เขาจัด2 วันแล้วเมื่อวานวันหนึ่งวันนี้วันหนึ่ง วันที่26กับวันที่27 ก็เลยกลับมา ถึงก็ค่ำหน่อย ก็มาเตรียมทำโน่นทำนี่ก็มาออกอากาศตอนนี้ ก็ดึกแล้ว เสร็จรายการนี้ก็จะได้เข้านอนก่อน เข้านอนก่อน โอ้ร้อนหมูร้อนอยู่มาก28 องศาเนี่ย มาเล่าต่อทีนี้ ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งยกไว้ว่างั้นนะ ยอมไม่เป็นไม่ผิด ใช้ได้ แต่ข้อที่สองว่า ไฟนอกไม่ให้นำเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวว่าไปแล้วนะ ไฟนอกไม่เข้ามาถ้าไฟในบ้านดับแล้วว่างั้น เราก็ไม่สามารถเอาไฟข้างนอกเข้ามาใช้ได้ คือนางวิสาขาก็ ตอบว่า คุณพ่อของดิฉัน พูดดังนั้นมีความหมาย ว่าถ้าหญิงหรือชายในบ้านใกล้ เรือนเคียงกัน ของเจ้าพูดโทษชั่ว ของแม่ผัวพ่อผัวนั้น และสามีจำนันเจ้าอย่านำ คำที่ชน เหล่านั้นพูดมาพูด ในเรือน พ่อแม่ตน อีกว่าคนชื่อโน้น กล่าวโทษของพวกท่านแล เพราะขึ้นชื่อว่าไฟ จะร้อนได้เหมือนไฟแต่ ไฟเช่นนั้นจะแผ่ ความร้อนยิ่ง ย่อมไม่มี ถ้าไฟที่มาจาก ชน ไฟที่จริงๆไฟที่ลุกเป็นไฟเป็นโพรงเนี่ย มันสู้ ไฟคือความร้อนภายในไม่ได้ นางวิสาขาได้ พ้นผิดไปเพราะเหตุนี้ ฉันใดในคำที่เหลือก็ฉันนั้นเหมือนกัน อธิบายความหมายในโอวาทอื่นเหล่านั้น พึงทราบตาม คำบรรยายต่อไปดังนี้แล คือมันทั้งหมดมี10ข้อ มาข้อที่ เหลือแต่ข้อที่3ถึงข้อ10นี่3 4 5 6 7 8 9 10ที่ว่าไม่ให้นำไฟเข้าเนี่ยหมายถึงว่า ถ้าคนเราอื่นเนี่ย พูดจานินทาหรือว่ากันทะเลาะกันพาดพิงมาถึงพ่อแม่ของตัวเองก็ ไม่ควรนำเข้ามาพูดในบ้าน ให้พ่อแม่ฟังพ่อผัวแม่ผัวนะให้สามีฟังไม่ควรเพราะเหตุไร ก็เพราะว่า เมื่อเขา รู้ว่าคนอื่นรู้เขาอะหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ หรือสามีนะ รู้ว่าคนอื่นเขาพูดแล้วก็มันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงจริง ก็จะมีความอายไม่กล้าสู้หน้าคนทั้งหลาย นี่ มีความกลัวต่อบาปที่จะพึงทำ นี่อันนี้อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าหากว่า ไม่นำมาพูดก็แล้วไป ทั้งพ่อผัวแม่ผัวสามีอยู่ข้างในอยู่ในบ้านก็จะไม่รู้อะไร เขาว่ากันข้างนอกถ้าไม่นำเข้ามาเนี่ยไม่รู้นี่นะ นางวิสาขาได้พ้นโทษไปเพราะเหตุนี้ ฉันใดในคำที่เหลือก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือข้อที่ 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 9เพราะว่ามันผ่านไปข้อเดียว อธิบายความหมายในโอวาทอื่นเหล่านั้น พึงทราบตามคำบรรยายต่อไปดังนี้แล ก็คำที่บิดาของนางว่าควรให้แก่ ชนนี้ให้ที่แท้ ท่านเศรษฐีกล่าวหมายเอา ว่าควรให้คนให้ ที่ยืมไปแล้วคืนเท่า นั้นแม้คำว่าแม่เจ้า ไม่ควรให้แก่หมู่คน ที่ไม่ให้ เศรษฐี กล่าว หมายความว่าไม่ ควร หมายความว่าไม่ควรโอน ให้แก่ผู้เป็นคน ที่ยืมแล้วไม่ส่งคืน แม้คำว่าควรให้แก่คนไม่ให้คนอื่น ทั้งบนที่ให้ฝืน หมายถึงญาติ มิตรยากจน มิตรยากจนที่มาด้วยกันมาร่วมกัน นี่ก็เป็นเรื่องของ การ ด่ากันการว่ากันนะ แล้วก็นี้ เรื่องของ ข้อมันจะมีข้อต่อไป ข้อต่อไปคือ นั่งให้เป็นสุขนอนให้เป็นสุข นั่งให้เป็นสุขนอนให้เป็นสุข สองข้อนี้เศรษฐียอมละ เศรษฐีพ่อผัวกับแม่ผัว พ่อผัวกับแม่ผัวก็ยอม ทีนี้ก็บอกว่า ขอให้เอาข้ออื่นๆของโอวาท ตั้งแต่ข้อ2ถึงข้อ10ไปข้อ3ถึง ตั้งแต่ข้อ3ถึงข้อ10มา ชี้แจงให้ฟังหน่อย นางวิสาขาก็ได้ ชี้แจงต่อ ในเรื่องของ ญาติและหมู่ญาติ คือคำว่า ไม่ควรให้ แก่คนที่ยืมอุปกรณ์อะไรต่างๆเครื่องใช้ต่างๆไปรวมทั้งเงินด้วย แล้วไม่เอาคืนมา ไม่คืนให้ ยืมไป แม้คำว่าไม่ควรให้ แก่คนที่ไม่ให้ นี้เศรษฐีกล่าวหมายความว่า ไม่ควรให้แก่ผู้อื่นที่ถือเอาสิ่งของ ยืมไปแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่ ส่งคืน ไม่ส่งคืน อันนี้ ก็แลคำว่าควรให้แก่คนทั้งที่ให้ทั้งที่ไม่ให้หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า ให้แก่ญาติแก่มิตร ญาติแก่มิตรที่ ไม่สบาย ไม่สบาย คราวนี้ ความหมายของคำว่านั่งให้เป็นสุขนอนให้เป็นสุขมันเป็นยังไง ใน นี้ก็บอกไว้ว่า คำว่าพึงนั่งให้เป็นสุขนี้ เศรษฐีกล่าวหมายความว่าการนั่งที่เห็น แม่ผัวพ่อผัวและสามี สามีแล้วเนี่ยว่า ไม่จำเป็นต้องลุกขึ้น การลุกขึ้น ไม่ควร แม่อยู่ที่ไหนก็ตาม โดยเฉพาะ ที่เป็น ที่ตายไปแล้วเป็นเทวดา อ้าวต่อไป ส่วนคำว่า พึงบริโภคให้เป็นสุข อันนี้จะหมายถึง การไม่บริโภคก่อนแม่ผัวพ่อผัวและสามี เลี้ยงดูท่าน เหล่านั้น รู้สิ่งที่ท่านเหล่านั้นต้องการ ทุกๆคน ได้แล้วหรือยังไม่ได้ แล้ว ตนเอง บริโภคทีหลังต้องดูให้ก่อน ให้พ่อผัวแม่ผัวและสามีกิน เริ่มกินไปแล้วหรือกินไปอิ่มก็ตาม ตัวเองก็จึงค่อยมา หา อาหารกิน ในภายหลัง <laughs> เอาพึงนอนให้เป็นสุข เนี่ยหมายความว่า ไม่พึง ขึ้นที่นอน ก่อนพ่อก่อนแม่ผัวแม่ผัว และก่อนสามี ควรทำวัดปฏิบัติอะไรเท่าที่ สมควรเท่าที่จะพึงทำแก่สามีนั้นแล้วมีการนวดการฟันการเบน อะไรบ้าง เป็นต้นเหล่านี้ เพื่อให้พ่อแม่นี่อยู่ดีมีสุข อยู่ดี มีความสุข เอาละดูไปดูมาหมดเวลา ดูไปดูมาหมดเวลาวันนี้ โอ้เพเนติเข้ามาเป็นท่านสุดท้าย ของรายการวันนี้ โมทนาเป็นอย่างยิ่ง ขอนำรายการธรรมทัศน์ไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะจากพระ ไตรปิฎกสาม ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม ที่ได้บำเพ็ญไว้ ทุกประการ ขอเจริญพร